เบาๆนะคะ
เอาโก้เธอจะมีอะไรฉันเล่าฉันไม่เบาลูกเธอทำ
มันมีเรื่องแรงๆด้วยเหรอ
ไม่มีไม่มี
เรื่องนี้
เออ
มีมีมีมันทำ
จริง
อย่าพูดพูดเรื่องป้ายแดงนะ
เรื่องนี้ เอาอย่าอย่าไม่ไม่เนี่ยมาใบ้แล้วมาใบ้แล้วมา
อ๋อ ไป
ไม่ได้ใบ้เลยไม่รู้รู้พร้อมกัน
ใบ้แล้ว
อามาพร้อมไหม
เออ พร้อมกัน
เอสจ๋า
ครับผม
อ่ะ
มองตรงนะลูก
ครับ
เอาเอ๊ะค่ะถามถึงการ มามาร่วมงานวันนี้หน่อยเป็นไงบ้าง
ครับผมก็รู้สึกดีใจมากครับผมเพราะว่าก็เอ่อ Issey Miyake ก็เป็นแบบแบรนด์ที่แบบว่า worldwide แล้วก็แบบผมรู้จักมานานครับผมก็ดีดีใจที่ได้ร่วมงานกับแบรนด์ครับ
ปกติเอ๊ะเป็นคนชอบน้ำหอมบ้างไหมลูก
ชอบครับผมก็จริงๆแบบมีน้ำหอมหลากหลายมากที่บ้านครับผมก็จริงๆรู้สึกว่าปรับใช้ในแต่ละวันแทบจะไม่ซ้ำเลยครับ
เออความเป็นเอสมันต้องกลิ่นแบบไหนสำหรับอธิบายให้แฟนๆฟัง
ใช่ จริงๆผมรู้สึกว่าถ้าเป็นเวลาเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยเราก็จะเหมาะกับกลิ่นแบบ fresh fresh หรือว่าแบบ คือดมแล้วสดชื่นสะอาดเหมือนอาบน้ำตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อยากอยาก
เป็นคนอาบน้ำตลอดเวลา
อยากกินล่าสุดของซิซี่ไม่อยากเก่งอย่างนี้เป็นไงบ้างได้ลองมั้งยัง
ครับผม ได้ลองแล้วครับผมก็เอ่อ Le Sel d'Issey เนี่ยครับก็จะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้าง fresh มากแล้วก็เหมือนแบบ สะอาดสดชื่นแล้วก็เหมือน ให้ความเหมือนแบบเวลาเราไปทะเลอะครับแล้วก็ เหมือนเราได้กลิ่นแบบน้ำกลิ่นเกลือทะเลแบบสดชื่นแล้วก็เหมือนแบบตัดด้วยความ wood ความ amber ที่มันจะมีความแบบ masculine แล้วก็แบบเหมาะสำหรับแบบ ทั้งยูนิเซ็กครับแล้วก็ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยใช่
นี่ลงลงลึกมากรายละเอียดมากเลยนะเป็นคนที่แบบ
ใช่ครับผม
test น้ำหอมแล้วรู้เลยเหรอว่ามันมีอะไรอยู่บ้างในส่วนผสม
ใช่ครับก็จริงๆเหมือนลองลองมาจนรู้อะครับผมใช่เพราะว่าก็เป็นคนชอบกลิ่นในระดับหนึ่งครับ
มันเหมาะสำหรับใช้ในโอกาสไหนบ้าง
จริงๆผมรู้สึกว่ามันเป็น everyday look ได้มันมีความ casual แต่ก็สามารถ formal ได้เหมือนกัน ใช่ครับผมก็จริงๆแบบ ผมเป็นกลิ่นที่ผมสามารถหยิบมาใช้ได้ทุกวันโดยเฉพาะเวลาที่ไปเที่ยว ใช่
นี่เวลาไปเที่ยวไปไหนวันนี้พกน้ำหอมติดตัวตลอดเลยเหรอลูก
พกครับพกครับ
ฉีดทุกชั่วโมงเหรอ
กี่กี่กี่เอากี่
ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้น
ไม่แล้วแล้วเวลาพกไปนี่เอาไปกี่ขวดเอาไปกี่กลิ่นอะไรอย่างเงี้ยต้องต้องแยกแจกแยกจากกันนะ
เออจริงๆก็แล้วแต่ว่าแบบเราไปไหนอะไรเงี้ยครับใช่ก็รู้สึกว่าแบบเราจะ plan ก่อนว่าเราจะมีโอกาสได้ใช้ในแบบโอกาสไหนบ้างอะไรเงี้ยครับใช่
อ่ะโอเคงั้นฝากเลยค่ะเอสค่ะลูก
ครับผมก็เอ่อฝากเอ่อน้ำหอมนะครับ Le Sel d'Issey ของ Issey Miyake ด้วยนะครับก็เป็นเอ่อ eau de parfum นะครับผมออกตัวใหม่มาก็จะติดทนนานขึ้นนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ลองกันครับ
อ่ะ
อ่ะเจ้าของยังเขายังไม่ทันอวดเลย
อะไรนะครับ
เจ้าของยังเขายังไม่ทันอวดเลยรถน่ะเราอวดก่อนแล้ว
เจ้าของเขายังไม่ทันอวดเลย เราเริ่มก่อนเลยป้ายแดงของเขา
เออเริ่มแล้วค่ะ ป้ายแดงคันนั้นเนี่ย
แต่เขาไม่คนลงนะ
อ๋อ
อ้าวจริงเหรอ
อ่ะ
แต่เราเป็นคน
อ๋อ
เออ
ไม่ก็คุยกันไว้ตั้งนานแล้วครับว่าสมัยที่แบบผมขับไปส่งน้องตลอดอย่างเงี้ยก็คุยกันว่าแบบ
เออ
เฮ้ยเหนื่อยจัง แบบเหนื่อยจังถ้าแบบน้องก็บอกว่าเออถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวมีรถแล้วขับไปรับอะไรอย่างงี้นี่ก็เลยบอกว่าเออรอรอนะวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วพออ่ะวันนี้มันมาถึงจริงๆแล้วอะไรเงี้ยก็คุยกันว่าเออมารับบ้างละกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่คือ
เออ โอ้ ย
จะไม่เหนื่อยแล้วหรอ
<laughs> หลังหลังจากนี้อาจจะเหนื่อยเพราะว่า เปิดไฟเลี้ยวด้วยเลี้ยวเลย
อ๋ออ๋อช่วยเขาขับ
ก็คือ นั่งนั่งกำกับตลอดเวลา
ไม่ไม่เป็นนักนั่งกับคือผมเป็นคนที่ แบบว่าเวลาถ้าเป็นคนนั่งอาจจะรู้สึกไม่ comfortable พี่พี่พี่เป็นบ้างเหมือนแบบเวลาขับรถเองมันจะแบบไปเรื่อยๆแต่ถ้าเวลาเรานั่งอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกแบบระแวงอ่ะ
อ๋อเออ แล้วเอ็นไม่เชื่อใจน้องเหรอ
ยังไม่เคยนั่ง
อ๋อ
เอา
น้องไม่น้องเพิ่งได้ใบขับขี่มาครับก็
โอ้
เอากล้าเสี่ยงไว้ละงั้นอ่ะ
มือใหม่สุด
กล้าเสี่ยงคือน้องไปเรียนมาแล้วใช่
ๆเออ
เออ
ก็คิดว่าคงจะได้นั่งเร็วๆนี้ครับ
เออ
เขาเขายังไม่ไปรับที่บ้านเลยเหรอ
เพิ่งได้รถวันนี้
เพิ่งได้รู้วันนี้ด้วย
เดี๋ยววันนี้มารับเลยไหมเดี๋ยวมาจอดนี่เลยที่นั่นเลย
ใช่ก็อ๋อน้องไม่ว่างครับผมเดี๋ยวมีคอนเสิร์ตไงใช่ก็ตอนนี้ก็ซ้อมอย่างหนัก
อ๋อ
อ่าเป็นไงบ้างพอเขาได้เขามีรถเป็นของของตัวเองแล้วความรู้สึกเขาได้ถ่ายทอดความรู้สึกอะไรเขาเราฟัง
เออ
คือน้องอ่ะเป็นคนมี passion เรื่องเรื่องแบบเรื่องน้ำหอมเรื่องนาฬิกาเรื่องรถอะไรเงี้ยคือน้องเป็นคนชอบอยู่แล้วแล้วก็คืออย่างเรื่องรถเงี้ยเราก็คุยกันมานานแล้วว่าแบบเออถ้าแบบ เราเราทำงานไปด้วยกันแล้วแบบเออเก็บเงินได้อ่ะ ซื้อไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบเออแล้วพอมาถึงวันเนี้ยก็คุยกันว่าแบบอยากได้รุ่นไหนรุ่นไหนรุ่นไหนอะไรเงี้ยแล้วคือตอนแรกอ่ะผมอาจจะไม่ได้ซื้ออันนี้แต่แบบผมอยากได้อันอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าอ่ะพอคุยไปคุยมาก็รู้สึกว่า แต่จริงๆใจก็ชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ก็แต่สุดท้ายก็คือซื้อแบรนด์เดียวกันแต่ว่าคนละรุ่นครับ ใช่แต่ก็ก็ก็ดีใจที่แบบอ่ะสุดท้ายแล้วเหมือนแบบสิ่งที่เคยคุยกันไว้ว่าแบบเอ้ยอยากจะทำด้วยกันหรืออยากจะมีอะไรเงี้ยก็แบบเอาวันเนี้ยได้ซื้อละ ก็เป็นเป็นหนี้แหละครับ
เปลี่ยนสถานที่นี้พอจากรถเราเป็นรถน้อง
<laughs> ไม่จริงๆก็ซื้อพร้อมกันใช่ซื้อเอ่อรับรถด้วยกันแต่ว่าคนละสาขาเมื่อเช้า
เอาไอ้ก็ซื้อใหม่เหมือนกันเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อซื้อออกคู่เลยรถคู่เลย
ใช่เมื่อเช้าคือเลิกเลิกมงคลที่สุดของเดือนเนี้ยมันคือวันนี้ตอนเช้าแล้วก็บังเอิญบังเอิญมันบังเอิญบังเอิญมันก็แบบรับวันเดียวกันเวลาเดียวกันพอดีก็เลยคุยกันว่าเอ้ยงั้นเดี๋ยวแบบ วิดีโอคอลกันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็ให้รถของเราคันนี้มันเอ่อพาเราไปในที่ที่ดีๆให้เรารับทรัพย์หรือว่าให้ให้เราแบบเดินข้างหน้าไปข้างหน้าด้วยกันอะไรอย่างงี้
มีคนบอกว่าตั้งใจล็อกล็อกล็อกเลิกล็อก ล็อกมง
อุ้ยเลิกน่าจะเป็นเรื่องของแบบเออสิ่งแบบธรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
แต่อยู่เป็นคนเลือกไง
อ๋อไม่แต่ว่าจริงๆวันนี้มันเป็นวันมหาสิทธิโชค
โอ
ใช่คือ้คือคือถ้าวันอื่นอาจจะเป็นแค่วันสิทธิโชคอย่างเดียวหรือว่าวันชัยโชค
เออ
ซึ่งวันนี้เป็นมหาสิทธิโชคซึ่งเป็นวันที่ดีที่สุดแล้วใช่
เออ อุ้ยออกรถยังดูเลิกดูนู่นนี่นั่นเลย
แล้วแล้วสีรถล่ะสีรถล่ะสีรถล่ะ
สีรถคือน้องน้องซื้อสีเทาครับแต่ว่าผมมาเป็นสีดำ
อ๋อใช่
อะไรนะครับคนละรุ่นครับจริงๆอ่ะผมก็อยากได้รุ่นรุ่นที่น้องน้องน้องใช้แต่ว่าคือผมอ่ะเป็นคนแบบสายลุยไงแบบ ลุยน้ำบ้างหรือขนของเยอะหรืออะไรเงี้ยแบบรถสปอร์ตอาจจะไม่เหมาะอะไรเงี้ยบางทีขับออกต่างจังหวัดอะไรเงี้ยใช่แล้วยิ่งในกรุงเทพแบบ แบบถ้าแบบเจอหลุมหรืออะไรเงี้ยคือรถรถที่พื้นพื้นแคบมันจะแบบ
มันจะยาก
มันจะยากหน่อยอะไรเงี้ยใช่แต่ว่า ก็ก็ถ้ามีรถสปอร์ตถ้าอยากนั่งก็อาจจะแบบบอกให้มารับอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คิดว่าคันไหนจะได้จะได้ใช้เยอะมากกว่ากันระหว่างคันของเรากับคันของน้อง
ก็ต้องเป็นคันผมอยู่แล
เอ้อ
ว ไม่ไม่ตัวติดกันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
เออ อะไรเงี้ย
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวได้นั่งแล้วจะมาบอกนะครับว่ารู้สึกยังไง
อ๋อแต่ว่าแต่ถ้าเขานั่งรถเราเราเชื่อเชื่อใจได้เลยว่ามัน
<laughs> เขาน่าจะนั่งจนชินแล้วนะครับ
ขับดี โอ
ใช่
้
อ่ะ
เพราะว่าผมก็ขับเหมือนเดิมมาตลอด
อ่าเมื่อกี้พูดถึงคอนเสิร์ตอ่า
<laughs> ครับ
หลายคนรอเซอร์ไพรส์จะเป็นแก๊งเออ
พรุ่งนี้จะมีชื่อเอสโซฟาอยู่บนเวทีหรือเปล่า
จะพี่เองเออเออ
อยู่ในสถานะไหนคะ
อ๋อ อยู่ในสถานะ audience ครับ
โอ้
audience
เชื่อได้ไหมเนี่ย
ผมดูไม่น่าเชื่อถือตรงไหน
อยู่ในฮอลนั้นเท่ากับ audience ทั้งหมดหรือเปล่าไม่ว่าจะหลังเวทีหรือหน้าเวที
เออ หลังเวทีหรือบนเวที
ไม่ก็ ไปอยู่ใน stand แล้วกัน
อ่า
เออ stand บนเวทีเหรอ
แต่ไหน
stand คนดูครับ
เออ
stand คนดู
เออ ดูปักสั่นยังไงแปลกนะ
เออดูเหมือนมีอะไร
<laughs> ไม่ไม่ไม่ ไม่มีครับไม่มีไม่มีครับ
แน่ใจ
เขาคาดหวังกับพรุ่งนี้ได้มากแค่ไหน ว่าจะปรากฏบนตัวบนเวทีหรือเปล่า
เออ อย่าคาดหวังดีกว่าไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
เออ
แต่แต่ยังไงก็ได้เห็นเราในงานใช่ไหมพรุ่งนี้
<laughs> ก็ถ้าไปก็อาจจะเห็นครับ
แล้วจะแต่งตัวหล่อไหม แล้วจะแต่งตัวหล่อๆไหม
เออคงแต่งตัวไป feel เจอพร้อมเจอผู้คน อะไรนะครับ
เออ
ก็อาจจะต้องดูแลหน้าผมบ้างอะไรบ้าง
เออ
อยู่กับน้องเขามา ตอนนั้นเขาเขาเตรียมตัวมากน้อยขนาดไหนสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้
<laughs> ก็ซ้อมหนักอยู่ครับก็เห็นแบบอัดเพลงถึงตีสองตีสามอะไรเงี้ยใช่แบบมีเขาแบบไปซ้อมร้องเพลงน่าน่าจะคนดูน่าจะแบบเซอร์ไพรส์กับ เพลงเอ่อ อะไรประมาณเนี้ยผมว่ามันก็น่าจะคือคอนเสิร์ตสเกลใหญ่มากก็ผมว่าน้องๆอ่ะตั้งใจแล้วก็เตรียมโชว์มาอย่างดีแน่นอนแล้วก็อยากให้ทุกคนได้รอชมกันรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
เหมือนเรารู้ข้อมูล insight เยอะมากเลยนะ
เขามาปรึกษา เออใช่ เรารู้แล้วเขามาละเอียดเยอะนะ
ก็คนใกล้ตัว
อ๋อ
งั้นงั้นเขามาปรึกษาไหมว่าอยากร้องเพลงอะไร
เออ
ก็จริงๆมีปรึกษาครับก็แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเพลงนั้นอะขอได้ไหมเพราะว่าเหมือนน้องอะก็จะเลือกเพลงที่แบบอ่าคิดว่าแบบเออมีในใจมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่ว่าผมก็จะเอ้ยแต่แต่ว่าพี่แบบพี่ว่าพี่พี่ชอบเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่น้องบอก
เออ เออ
เอองั้นเพลงนี้ก็ดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่รู้ว่าแบบสุดท้ายแล้วยังไงเพราะว่า part หลังจากที่เลือกเพลงอ่ะมันก็ต้องรอว่าเออขอลิขสิทธิ์ผ่านไหมหรืออะไรอะไรอะไรเงี้ยครับซึ่งจริงๆเวลามันก็ค่อนข้างกระชั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบบ process หลังจากนั้นอ่ะมันจะเป็นไปยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่า
แล้ว
เออ Part ก็เป็น part การทำงานของแบบของวงก็ผมก็จะแบบอ่ะอยากเล่าก็บอกไม่ไม่ได้ไม่ได้อยากเล่าก็จะไม่ไปแบบก้าวก่ายอะไรขนาดนั้นครับ
เรามี request เพลงบ้างไหมว่าเอออยากได้ยินเพลงนี้เราบนเวที
อุ้ยไม่ไม่ขนาดนั้นครับผมน่าเป็นเป็นสิ่งที่น้องแล้วก็ทั้งอีกแบบสี่คนอยากทำเลยอะไรเงี้ยครับผมว่าเป็นคนดูเหมือนทุกคนเลยครับ
เอาจริงเหรอ
แล้วเอสร้องเพลงอะไรคะ
ใช่ ว้า
เออ
เอาหลุดไปครับ
ไม่มีไม่มีครับใช่แต่ถ้าเข้าไปนั่งในคอนก็อาจจะร้องเพลงตามคนบนเวทีบ้างอะไรบ้างใช
เออ อ๋อ่โล่งอกไป อ่ะ
อะไรนะครับ โอ๊ยผมดูรู้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่
เนี่ย เออไปให้กำลังใจเขาตลอดเวลา
ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นอาจอาอาจจะอาจจะมีแบบวันที่ผมเข้าตึกไปแล้วอุ้ยซ้อมอยู่เหรอเข้าไปดูดีกว่าหรือแบบ
เออ
ซ้อมอยู่เหรอไหนดูซิอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ๋อ
อยู่ข้างบนเดี๋ยวขึ้นไปหาหรืออะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าเข้าไป อยู่ด้วยขนาดนั้นครับผมเพราะว่าแบบเวลาซ้อมก็จะแบบอ่ะมีแบบพี่แดนเซอร์มีภูมีอะไรแบบเขาเป็นแบบทีมกันหลายหลายหลายฝ่ายครับก็แบบ ไม่อยากเข้าไปกวนนะครับ
อ่ะล่าสุดไปดูสัมภาษณ์มายืนคู่กันแล้วอยู่ๆเธอบอกว่าโสดปุ๊บน้องก็บอกว่าโสดเลยมันมันหมายความว่ายังไงคะ
สัมภาษณ์ไหนเนี่ย
นานไม่นาน
<laughs>
ละ
มันมันมีสัมภาษณ์นี้อยู่
อ๋อเหรอมี
เธอ
เออ
เหรอ
จำไม่ได้หรอ
มี
ว่าไปสัมภาษณ์วันไหนกันสัมภาษณ์
จำไม่ได้เลยครับ
เอสบอกเอสบอกว่าโสดปุ๊บวิลเลียมบอกว่าโสดเหมือนกันเลย
คู่กันบ้าง
อ๋อ
มันแปลกมันแปลกๆเปล่า
ก็จริงๆผมว่าตอนเนี้ยเราอ่ะอายุยังเด็กอยู่เลยให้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 
โอ้
ให้ความรักมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ดีกว่าอะไรเงี้ย
อ๋
อ๋อให้ผู้ใหญ่
ใช่
อ
เขาคุยกัน
ไม่ใช่
ถ้าผู้ใหญ่ของพวกเราคุยกันนี่เหรอ
<laughs> ก็เอาเป็นว่าแบบ happy อะไรอย่างงี้ก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
ต้องต้องอายุเท่าไหร่ถึงจะมีความรัก
เออต้องอายุเท่าไหร่
น่าจะสักแบบ ห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห
ใช่
อุ้ยห้าสิบ
เยอะไปหรือเปล่า
<laughs>
เยอะไปหรือเปล่า
เออห้าสิบนี่เหรอครับ
อุ้ยแรงวะ
พี่มีอะไรกันหรือเปล่าครับเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหมพวกเนี้ยมันร้ายเอ๊ะแต่ไปเชื่อมันเชื่อพี่
<laughs> เออ
เออ
อ่า
อ่ะแล้วยังไง
ผมว่าผมเชื่อใครไม่ได้เลยตรงนี้
อ่ะแล้วยังไงเวลาแบบแฟนๆสงสัยเนี่ยเนี่ยมันมีแบบสถานะแปลกๆกันหรือเปล่าทำไมแบบว่า
<laughs> อ่า
นู่นนี่นั่นจับตามอง
อย่าคิดมากใช่
โอ้ แสดงว่าพี่คิดมากอยู่เหรอ
ก็อ่ะอ่ะบางทีมันอาจจะไม่ได้มีอะไรในกอไผ่ขนาดนั้นแบบว่ามันก็เป็นไปตามที่เห็นแหละครับ
โอ้ เออแต่ตอนพี่เห็นมันมันหวานอ่ะ
ใช่ จริงเหรอผมว่าปกตินะ
โอ
เว้ลาเราสนิท กับใครอ่ะเราก็แบบอ่าเราก็ให้ให้ความสบายใจกันและกันอะไรอย่างเงี้ยบอกว่ามันก็แบบปกติ
อุ้ย
ตอนตอนนี้สบายใจกันมากขึ้นไหมแน่นแฟนกันมากขึ้นไหม
อุ้ยผมว่าก็สบายใจกันมากขึ้นอยู่แล้วครับเพราะว่าด้วยระยะเวลาด้วยด้วยแบบ position อะไรใดๆผมว่าผมรู้สึกว่าแบบมัน มันมันราบรื่นขึ้นครับใช่
เออ อันไหนไหนไหนบอกว่าพูดบอกพูดว่าโสดกันทั้งคู่แล้วสรุปสถานะเราสองคนคืออะไรนะ
สรุปสถานะเหรอครับก็เป็นพี่น้องอยู่แล้ว เอ๊ะเสียดทำหน้าเสียดายเลยอ่ะ
ที่น้อง
อยากให้กล้องแพนไปรับ react
สาววายพี่เป็นสาววาย
ใช่
พี่น้อง
พี่น้องครับผม
คนใกล้ชิด
คนก็ต้องใกล้ชิดอยู่แล้วทำงานด้วยกันตลอดใช่
เออ
เป็นพี่น้องที่พัฒนาได้ไหม
เป็นพี่น้องที่พัฒนาได้ไหม เป็นมากกว่าพี่น้องมันคืออะไรครับ
แฟน
ก็แฟนไง
จริงเหรอ
เออจริง
เออ
อ่ะ something in between แล้วกัน
โอ
เออ้
ไม่หมายถึงว่า อ่ะเราเราถ้าเป็นพี่น้องปกติมันอาจจะเหมือนแบบอ่ะเราเป็นแบบมีรุ่นพี่หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็สนิทมากกว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าเราก็แบบคุยกันหลายเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ก็สบายใจอยู่แบบ
ใช่
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
ใกล้จะซีเกมแล้วใช่ครับผม
ใช่ใช่ลูก
อ่าจริงประประเทศไทยเป็นเจ้าภาพด้วย
อืม
เราฐานะอดีตนักกีฬาเก่า
ครับ
ความรู้สึกเป็นไงอยากกระโดดลงสระอีกไหม
จริงๆอ่ะผมอ่ะคือเหมือนตอนที่ผมเป็นนักกีฬาอยู่อ่ะก็เหมือนซีเกมปีที่ไทยอ่ะ มันใกล้มากเลยนะแต่เหมือนแบบพอมีเหมือนแบบสถานการณ์อะไรเขาก็เลื่อนมาจนถึงแบบเนี่ยปีเนี้ยมันเกิดขึ้นจริงแล้วที่แบบประเทศไทยเป็นเจ้าภาพอะไรเงี้ยแต่ก็อ่ะอยากไปดูมากผมมีคุยกับเพื่อนที่เป็นนักกีฬาว่าแบบเออเดี๋ยวถ้าแบบคิวแบบคิวได้แบบว่างอ่ะขอขอไปดูแบบขอบัตรให้หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่า ผมอยากไปดูแต่เหมือนได้ข่าวมาว่าว่ายน้ำแข่งวันที่เริ่มวันที่สิบ
เออ
แต่ว่าผมอ่ะมีไปแฟนมีที่โรมไง
โอ้ย
แต่ว่าผมมาบินวันที่สิบเอ็ดก็เลยไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าแบบเออตารางแข่งมันจะยังไงอะไรเงี้ยคือถ้าสมมติว่าแบบมีรายการแข่งที่วันที่สิบอะไรเงี้ยผมอาจจะแบบมีโอกาสได้ไปดู
เราจะมีโอกาสกลับไป ลงสระอีกรอบหนึ่งไหม
ตอนนี้อาจจะแบบถ้าถ้าเรื่องของการกลับไปฝึกซ้อมเพื่อติดทีมชาติอะครับอาจจะยังไม่ได้ไปถึงตอนนั้นเพราะว่าผมรู้สึกว่าด้วยตารางเวลาด้วยแบบตารางการทำงานอะไรเงี้ยคือผมถ้ากลับไปอะอยากกลับไปให้มันเต็มที่ไม่ได้แบบว่าอ่ะแค่แค่ติดเข้าไปก็พอหรือแบบซ้อมครึ่งครึ่งกลางๆแล้วก็อ่ะแค่ติดก็ไปแข่งได้แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อยากถ้ากลับไปก็อยากทำให้มันเต็มที่ครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็เลยคิดว่า โฟกัสกับงานตรงหน้าไปก่อนอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่าจริงๆก็คือมีรุ่นน้องที่ขึ้นมาขึ้นมาก็รู้สึกว่าแบบประเทศไทยก็ ยังไม่น่าแบบคือมีเขาเรียกว่ามีขึ้นลูกใหม่แน่นอนอะไรเงี้ยครับผมใช่
เหมือนเอสยังไม่หมด passion ในการเป็นนักกีฬาเลยเนาะ
ผมว่า passion มันยังคือความรักมันยังอยู่ตรงนั้นอ่ะคือมันเป็นชีวิตผมไปแล้วอ่ะคือผมเติบโตมากับกีฬาว่ายน้ำซึ่งจริงๆทุกวันนี้คนก็น่าจะรู้จักว่าผมคือนักกีฬาว่ายน้ำแม้ว่าทุกวันนี้มันอาจจะไม่ใช่ทีมชาติไทยชุดปัจจุบันแล้วแต่ว่ามันก็เป็นผมก็ติดธงมาตั้งแบบ
ฉลามเอสยังอยู่นะ
ใช่ผมว่าแบบตั้งแต่มาอายุสิบสองอะไรเงี้ยทุกวันนี้แบบยี่สิบสี่แล้วมันก็แบบระยะเวลาเป็นสิบปีอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบอืมต่อให้วันนี้มัน มันมันไม่ใช่ทีมชาติชุดปัจจุบันแต่ว่ามันก็เป็นชีวิตเราครึ่งหนึ่งแล้วอะครับก็ยังเป็นกำลังใจให้นักกีฬาที่แบบจะแข่งขันซีเกม ของปีนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับผมจริงๆก็แบบอยากไปดูทุกกีฬาเลยครับใช่
ในในมุมมองของนักกีฬาว่ายน้ำเก่าปีนี้เรามีสิทธิ์ได้เหรียญบ้างไหม
จริงๆผมว่ามีลุ้นลุ้นหลายกีฬาหลายหลายรายการอยู่ครับเพราะว่าก็ เหมือนก็มีคุยคุยกับนักกีฬาที่แบบเป็นชุดปัจจุบันนะครับก็อุ้ยขอโทษครับ ใช่ ก็เออเหมือนแบบมีเก็บส่งไปเก็บตัวต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยก็เหมือนแบบความฟิตอะน่าจะแบบไม่น่าเป็นห่วงเลยครับก็ต้องดูรอดูว่าคู่แข่งเขาจะแบบพร้อมมากขนาดไหนอะไรเงี้ยจริงๆเพิ่งไม่ไม่เคยไปเป็นคนดูแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครั้งเนี้ยถ้าได้ไปอะจะไปเป็นคนดูแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครั้งแรกก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าถ้า